เฮ้ย มันเห็นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้ว อี เอามานี่เล่น เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ เอา เอาเอาเอา บ๊ายบาย โอ้ยบึงเอ้ย บึงนี่บึงก็พี่หอยบ่นี่ ไปขี่โอนสาลูไป
ว้าว
เออ เอารูปนี้สวยมากเลยอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยลูกพ่อถ่ายรูป
แม่ต้องมาจับกล้องให้ไอ้บอยเอา นางชิงฉาก น้องเพชร
เพชรเพชรมานี่เพชร
แม่ติปีนอย่างเดียวเลย
โอลนซาเอา โอลนซา พ่อกับแม่นี่
เอ้ยอุ้ยว่าไรบ้าง
แต่ขนาด
ยิ้มแล้วเนาะ
บ่เคยออกกำลังกายจักเทื่อ
เอายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยลูกน้องเพชรน้องพลอย
เอ้ย
ยิ้มหวานหน่อย
เอ อเอา
จับหน่อย
จับหน่อยโอ้มันอยากให้จับ มันต้องเอาขึ้นพุ่นแม่ เอาขึ้นไปพุ่นแล้วก็ ต้องพยุง ประคองเพิ่นหุสไลเดอร์ใส่ชุดได้เหมือนกันหน่อยโอ้อันเพิ่นตื่นบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ไหมครับพี่น้อง เอาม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 า เอามามามาลูกมามาเดี๋ยวพ่อ มานี่เร็วมามามาเดี๋ยวพ่อเอาลง ปล่อยเลย
No no no
no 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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันเหนียวเนาะ
เอาหัวดวนกุนกุนแล้วนั่นน่ะ มามามาตุรูดลงฝั่งนี้เร็ว อ่ะตุรูดลงตุรูดลง เอา ได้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 
พ่อแมน
โอ้
วันนี้เพิ่นกับ มาพี่น้องคนเล็กแข็งแรง
มือหน่อยผมมือหน่อย
เกือบโอ้ลูกข่อยเกือบอีกแล้ว
ดีด้วยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน แต่แม่แสงขึ้นหน่อย
ปักหมุดมันขึ้นไหมครับผมพี่น้องมาตะเวนนะครับแอนขึ้นเร็วนะครับ ทุ่มครึ่งนะครับแอนขึ้นทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งถึงไม่เกินครั้งเดียวได้ดู2 วัน เด้อ
บืนเดิน